สวัสดีครับ ว่ากินอยู่หากินคนเลย สวัสดีครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับที่คอมเมนต์มาขอบคุณ ทุกกำลังใจครับ
พี่อาภาให้1,000
โอ้ขอบคุณพี่อาภาพรนคร
ฟังให้จบก่อน
ลำปาง
พี่อาภาว่าให้แขกหลอด1,000ให้เอามาให้น้องเก๋เป็นค่าดอกไม้วันวาเลนไทน์
โอ้เจ๋
ไปกูซุ่มกันเลยเหรอ ฮะไปกูซุ่มกันเลยเหรอ ฮะไปกูซุ่มกัน
มื้อนี้วันวาเลนไทน์พี่น้องเอ้ยจักสิได้หยังนำแขกหลอดบุ
เดี๋ยวดอกอย่างให้เอาดอกอย่างให้
จานไหนจะสองดอกหรอก
ดอกหยัง
ฮะ
ดอกหยัง
สองดอก
ดอกหยัง
ดอกเห็ดดอกเห็ด
ดอกยังอะไร
นั่งดีๆดู
ไปสิคุณไปขอบคุณด้วยนะ
อันนี้กินกับใครเนี่ย
ลงเด่นครับ
แตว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  ป๊าดคือปานนัดกันไว้แท้เสียไหม
เพื่อนรุ่นพี่ครับเพื่อนรุ่นพี่ วันวาเลนไทน์แกมาทุกปีเลย
เออเอาเราก็ฮักเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้าเราบ่ฮักเพิ่นแม่นบ่
อืม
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 จริงรัก
ขนาดอยู่ขอนแก่นก็ยังนำมาโทรบ่รับสายอ๋อเป็นห่วงแขกหลอดคัก
อืม งานตาย
อืมย้านตายบ่มาฮอดตายบ่บัดนี้
ตายนอนตายเลย
พากันกินหยังอะน่ะ
เย็นตาโฟครับเย็นตาโฟ
เออคุณแม่สุภาพเลี้ยงเด้อนี่เด้อ
ครับ เย็นตาโฟของคุณแม่
แม่สุภาพเลี้ยงเบิด10ถุงเลย10คนพอดี
อืม
เออสมจิตแต่พ่ออีหลีล่ะ
เออ
เย็นบ่
มันบ่หอนดิ
มันเลยเป็นเย็น
เออ
ท่านมุกอยู่บ่เป็นลุงเด้อลุงมึงยังสิบ่ทัน
อืม
ขอบคุณ FC พี่อาภานะครับ
พี่อาภาจากญี่ปุ่น
ครับ
ญี่ปุ่นแล้วก็หันให้ลุงตู่ขอบคุณด้วย
เอาคือว่าญี่ปุ่นแผ่นดินไหวหม่องไหน
จักเดี๋ยวถามเพิ่นติล่ะ
มีแผ่นดินไหวอยู่หม่องนึงอยู่ดิ เป็นกำลังใจให้ ผู้ที่ ประสบอุบัติเหตุนะครับ
คือรู้ข่าว
ก็ดีได้ตัว
บางนี่เรื่องนี้เรื่องเฟซเนี่ย เรื่องเฟซ
พอได้ยื้อชีวิตเราต่อไป
ลุงตู่
ครับ ว่าไงครับ
ลุงตู่ก็ได้ 500เด้
โอ้ตั้งแต่ทำยูทูบมาเพิ่งจะได้เงิน500เป็นครั้งแรกเลยใคร
อย่ามาว่ามื้อเช้านี่ก็ได้
เป็นคนให้
เอาพี่อาภานี่เด็กก็ร่วมกับ
เช้ากับน้ำแข็ง
เออน้ำแข็งนี่ไง
โอ้แต่ว่าเงินพิเศษสำหรับให้ 500
อันนี้เงินพิเศษอ่ะนะ
ตั้งแต่ทำ YouTube มาเพิ่งครั้งแรกคนแรกนั่นเองครับให้
ให้ลุงตู่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่พูดถึงเงิน FC นะเพิ่งมีคนแรกที่ว่าให้
อ๋อ เอามื้อนี้วันวาเลนไทน์เพิ่นก็เลยให้
โอ้ ขอบคุณพี่อาภามากนะครับขอให้พี่อาภาสวยๆร่ำๆรวยๆเดี๋ยวซอยด้วยกันบอก
พี่จังได๋เพื่อนสาวแล้วเกิดพร้อมลุงตู่ ใช่เราบอกว่าเป็นเพื่อนสาว
บอกแม่เสี่ยวบอก
เออ
เอาให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุข
อืม
อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปแล้วก็ให้สุขสมหวังกับความรักด้วยนะครับ
อืม
ให้มีคนรักมากๆครับ
ขอให้เอ็นดูลุงตู่แบบนี้ไปนานๆ
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ป้าแตน
จ้า
ป้าแตนก็ได้นะคะป้าแตน
อ่า
พี่อาภานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอให้ สวยๆขึ้นเด้อค่ะแล้วก็ร่ำๆรวยๆขึ้นหลายกว่าเก่าเด้อค่ะ
ค่ะ
ป้าแตนขอบคุณหลายๆค่ะ น้องอาภาเนาะเป็นน้อง
จ้า
ขอให้ร่ำๆรวยๆสวยๆขึ้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะป้าหน่อยวันนี้ป้าหน่อยก็ได้
ไปไหนไม่มาดี
ก็หน่อยขอบคุณมากนะคะ ที่ให้
เห็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
เป็น เสี่ยวพ่อตู่เด้อเสี่ยวลุงตู่ที่นี่นะ เราก็
อ่า
ดมเลย
ขอมีเงินมีทองมีความสุขมากๆ สิ่งไม่ดีให้หนีไปไกลๆ ให้พบได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ
6,000
ค่ะ
มีเงินมีทองร่ำรวยมีความสุขในชีวิต
ซื้ออะไรไม่ได้แซ่บ
ขอให้มีความสุขร่ำๆรวยๆแค่นั้นแหละคนเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะคะของเก๋ก็เหมือนกันนะคะขอบคุณพี่อาภานะคะขอให้รวยรวยรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะคะ
ค่ะรวยไปรวยไป
เจ้าหิวข้าวบ่
ครับ
<laughs> ไปเฮ็ดดวงเด่นหนาเจ้าคือแหล่แท้
อ่ะ
เจ้าคือบ่ใส่ครีมติ
โอ้อยู่ทำการเกษตรครับอยู่บ้านทำการเกษตรครั้บ
โอ ไปปลูกผักว่าซั่นเถาะรึจั่งใดรึไปเก็บผัก
ครับ ไป ไอถอนผักชี
โอ้ใส่ผักชีคือเอามาผักเดียว
คือเหมา อะไร
คือบอกว่าเอากะหล่ำมาคั้นส้มแหน่
บ่ได้เอาหมามันตลาดมันวายก่อน
โอ้ย บู๊ก็ดีแท้
ได้จักพัก ดวงเด่นได้มาซ้ำนี่ติ
200
ครับ
เบิ่งดูหนู
อยู่กับเอาโรงพยาบาลแม่อีกสองถุงอะโรงพยาบาลป่าด้วยโรงพยาบาลพ่อแหลม
บ่เคยเอาน้ำให้หนูกินจั่งซี้เด้อสิบอกให้เด้อ
อันนี้ 200นี่แก้วละ200
ด้วย โอ
อื้ ม
อีห่า
แก้ว
เกี่ยวแล้วมันคือนกเจ้าแท้
อะ
น้ำแก้วน้ำละ 200 ขายคักก็เฮาคัก
มันมีแผน
สิไปไส
ก็เฮาขายปลาส้มเด้อ
กินแล้วแล้วสิไปไส
ไปเบิ่งไก่น้ำปลา
เบิ่งไก่ไสอีก
ช่วงบ่ละ
ป๊าดวันวาเลนไทน์บ่อยู่นำเฮา
ไปว่า
ไปหาไก่เสยแหม
เจ้าของก็บ่อยู่ มวนเขากล้องนี่
หมุนเฮ็ดหยัง
ไปมี คือว่าขาย อยู่ค่า3,500เลย
เอ้า
เพราะว่า มื้อนี้หลวงเนี่ยไก่ฝากตัวนึงนี่มื้อนี้
ไก่หยัง
ไก่ตี้
ไก่ตี
ไก่ตี้
สิไปไว้ไสบัดนี้
ไก่นี่ล่ะ
เบิ่งไก่ตัวนั้นมันฮ้องกะตากกะตากอยู่
บ่หยัง
เราเรียกไปหาหนูปลาขายเนี่ยขายหนู
ไก่หมาไปจั่งใดหมาไปฝาก
เอาแบบน้ำ
โอ้หมาพูดไปถามปานน้องแล้วลูกหมาไปไหนไปถาม
เอาไปเอาไป
มานั่งมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ลูน่าเป็นยังไง
นี่รู้นะ
ว้ายมันเรียนน้ำมาว่าหันรู้น่ะ
มันกินนมดีบ่
ฮะ
มันกินนมคักบ่
กินนมเบิดหกกล่องแล้วเนี่ย
มันเศร้าเอววะ
มาเลย
มันเศร้าเอวไป
เห็นหน้าก็แอวอย่างเดียว ขึ้นไปอยากขึ้นทั้งเฮียนเห็นหน้าเฮาอยู่ทั้งเฮียนก็เฮาเงียบ ก็บ่ฮ้อง
เออ
บ่ฮ้องเลยยามคืนก็บ่ฮ้องเอานมให้กิน
เดี๋ยวคลิปหน้าเขาสิไปติดตามเบิ่ง
มันนั่นถามไอ้ตู่แลนมานำแม่ ได้ให้เด็กน้อยเอาขึ้นไปไว้ให้
เขาเจ้าเอิ้นมาก่อนที่แรกว่าแขกก็ที่ตั้งชื่อมา
บักแขก ไม่ใช่น้องว่าเอิ้นมันบักแขกกว่านะบักแขกจังไหนมันไม่ยิ่งเลยเลยวาจั่งสิเนาะ
น้องรู้หน้า
น้องรู้หน้าบ่นะ
ตั้งชื่อหมามีแต่ชื่อ ตั้งชื่ออันอิหยังก่อน
น้องรู้หน้าว่าซั่นจัก
บ่ว่าขันมันดื้อไหลอีหูขี่เลย
เลื่อน ลูน่าลูน่าลูน่า ลูน่าอย่างเดียว
เออ
เอิ้นว่าเอิ้นบักแขกยังไงมันเป็นผู้หญิงเนาะ หมาผู้หญิง
แต่ยังว่าหมาตัวนี้ผมเลยมาจากบุรี
ไม่รู้
ในรู
ในรูมีอะไร
ฮะ
มีหมา
มี
ไปหาหนูได้หมามาบ้าน
ในรูมีอะไร
ในรูมีอะไร
ไปหาหมาไปหาหนูจะได้หมาเนี่ย
กินแตงโมวะ
ไปหาหมู
คนไปหาหนูแต่ได้หมามา
พี่น้องเอ้ย
ย่อมบอก
ออกมาแล้วออกมาแล้วมันก็บ่เลี้ยง
ย่อมบอกว่าหน่อย
นมก็บ่ให้มันกิน
ไผว่านมก็ยังอยู่นะหั่น
มันก็ห่วงเอา
คือมันน่ะดำๆนะ
มันบ่เลี้ยงมันน่ะ
มันห้องเสือ
ตั้ง
ป้าเตียนเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวนี้กำลังอ้วน
ตั้งกล้องเดี๋ยวเบิ้งตลกแขกหลอดนะแขกหลอดเบ้าตลกสู้ฟังนะครับพี่น้อง
ตลกอีหยัง
มันทำมีไหมแขกหลอดสภาพเบ้าผ้าหัวคือหรอแขกหลอด
บ่เป็น
เอา
ไผตลกถามดู
แขกหลอด
ไม่ตลก
ไปยังคือบ่ตลก
ไม่ตลก
เอาไปยังคือบ่ตลก
ไม่ตลก
ตู่สิท่านแล้วบ่
เฮ็ดได้สิตลกเสมอ
บ่รู้
เอา มื้อนี้ลุงตู่สิมาฟังแขกหลอดเบ้าตลกสู้ฟังนะ
อุ้ย
แม่
ห่างหายจากวงการตลกไปโดนนะ แขกหลอดนี่ก็ได้ออกช่องกัน
แต่ว่าหามนับ1 ฮอด 10แล้ว
ว่ายังมาข้าวฟักแค่ก่อนอยู่
โอ้ยกินลุงตู่บ่ได้
หามเอามุกนี่เออหาเอามุกนี่เอามุกไหม
ลุงตู่บ่แพ้หรอกลุงตู่ต้องชนะครับมานับ1 ถึง 10เพราะว่าฮู้จักแล้วนะ
บอกว่าเอามกรากุมภากุมภามีนาดิเอาดิเอาดิ
บ่
ไล่เดือนดิ
คันลินบุยแบบอยู่ในบ้านนี่ลุงตู่เล่นบ่เป็นดอก
เอา
1 2 3 4 5บุย
มกรากุมภากุมภามีนามีนามีสานะมาดิ
บ่หัน
ไปบ่ทัน
เจ้าจังบอกภาษาหยังบุ
เอา
อุตส่าห์บ่พ่อใหญ่ดวงเด่นแหมตั้งแต่บอกกับฟังบ่ทันอยู่
พี่น้องมันอยากเบิ่งตลกเลย
อุ้ยเฮ็ดบ่เป็นบ่เคยตลกจักเที่ย
บ่ได้
ติ๊กต็อกเหรอ
ให้บ่ได้นั่นให้เบ้า
บ่ต้องเสียค่าคู่กับใครตัวมันต้องมีค่าตุนค่าตู
เดี๋ยวก็มันสิมีให้
บ่เดี๋ยวเลย
เล่นก่อนเพิ่นสิมาให้เพิ่นกลเนาะ
ต้องจ่ายก่อนตัวเนาะ
เล่นก่อนเพิ่นสิมีให้ว่าจังซี่
เอาเงินให้ป้าหน่อยเดี๋ยวติ๊บเครอยป้าหน่อยมา
พูดบ่หน่อย
เอาบอกค่าครัวให้อ่ะ เนี่ยมันง่ายกัน
มาแม่
ค่าครัว
เอา มา
มะเฟียง
มะไฟ
มะกรูด
มะนาว
มะพร้าว
ส้มโอ
ฟักแคง
แตงโม
ไชโย
โอ้ย
นี่ขนาดนี้วะได้ไหมนี่
มันยังละบัด
หนึ่ง
สามสอง
ไม่เอาหรอกมุกนี้
มุกนี้กินไม่ได้หรอกกินกินไม่ได้
ว่าเขาบ่ต้องเอาเหรียญตลกเขาต้องเอา
บ่ เจ้าของต้องเว้าเรื่องอีหยังอีสานนี่ลุงตู่แปลไทย
แขกเราต้องทำท่าผมแม่เอกลักษณ์แม่ถ้านั่งอยู่ซื้อมันบ่ตลกจะต้อง เอกลักษณ์ขึ้นมา
บางครั้ง HD เขาอยากดูเทปแบบว่า เฮ็ดเป็นพิธีพื้นบ้านไหมเฮ็ดเป็นวิถีชีวิตของน้องเมย์ชีวิตเจเราเรียบๆมาไง แล้วสบายๆไม่ยุ่งไม่อยากกับแพงจริง
เหตุผลเป็นยังเขาก็ห้องนุ่มเอสผมก็เข้าใจ บางครั้งไม่สุภาพว่าไปหานุ่มเอสในนุ่มเอสอย่างนุ่มเอสนุ่มเอสผู้ใดนุ่มเอส
ลุงกับลุงสาว
เท่าเป็นว่า
เหตุผลเป็นยังคือห้องนุ่มเอสเอา
เดี๋ยวเชื่อไปให้ฟังเรื่องหนุ่มเอสนะ
เอา อยากฟังมาด้วย
แล้วสิตะกี้ซื้ออาคมเหรอ
บัดซุมื้อห้องอาคมอาคมคือบ่ขานซั่น อาคม อาคม แขกรอด เขียนสิ เอาต่อไป
ตะกี้ ไปอัดแผ่นนำอาจารย์สนชัยไพบูลย์หรืออาจารย์สนชัยสมบูรณ์ ผู้ที่เพิ่นเป็นร่างทรงอยู่ซุมื้อนี้พี่น้อง ผมเลยไปอยู่บ้านไผ่ไปเขาคอนแบบว่าไปหาร้องเพลง ไปซ้อมร้องเพลง
ร้องเพลงก็เป็นนำเขาบ่ได้
ว้ายได้ไป
ร้องกับลำนี่บ่คือกันในร้องกับลำร้อง
นักร้องอัดแผ่นคือกันนี่
ร้องนี่คือบ่แม่นลำไหน
ผมเคยอัดแผ่นนี่ครับ
เข้าใจเข้าใจ
อัดแผ่นดิแผ่นแตกบ่
บ่ 4 แผ่นบาทก็ได้แถมน้ำจิ้มอีกหนึ่งถุง
แผ่นแตกบ่
ลูกชิ้นวะ
ไปอัดแผ่น ไปหลายห้องอัดคือกันนี่ อาจารย์สุนชัยอาจารย์ประมวล ห้องอัดแกนมาสเตอร์อยู่กรุงเทพอยู่น้ำว่าน ได้ไปหลายหม่องอยู่ดิ
ได้ไปได้บ้าง
ห้องอัดอาจารย์หนุ่มภูไทยก็ได้ไป แต่ว่าเสียงบ่ดีหรอกพี่น้อง ไม่ได้เลยไปหลายหม่อง
ผู้ใดคือกล้าสนับสนุนผู้ใด
อาจารย์สุนชัยเพิ่นเลยตั้งชื่อให้มานพเพชรมนุษย์โจเอสล็อกโขงขี้มูล
หมายถึงตอนไปอัดเราได้ไปคนเดียว
นำกันครับ
ไปทั้งสี่
ชุดแบนครับชุดนั้น หนุ่มเพชรเพชรอลาพันธ์คืออายุ พี่ไส้ที่อยู่บ้านแทน
เอา มันก็เป็นหาคนตัวขนาดยุดมา
อำนาจบ่อยู่ไม่เกี่ยวกับ
โอ้ไม่เกี่ยวกับอำนาจอ๋อ
ไม่มี
เพชรดาราพันธ์ มานพ โจเอส อาจารย์เราซื้อตั้งชื่อให้ว่าหนุ่มเอสเพชรบ้านแพง
เอาเป็นยังคือว่าอาคมเพชรบ้านแพง
บ่เพิ่นตั้งมันจังคลองจองมาแล้วเพิ่นว่า
อ๋อเหตุผลแค่นั้น
แม่น เพิ่นก็เลยเอิ้นเอสมาแต่พุ่นล่ะหนุ่มเอส
ก็เลยหนุ่มเอส
อันแฟนคลับจังซี่อีหน่าที่ไอเอสไอเอส
บ่หลงซื้อตัว บ่หลงซื้อตัว
บ่ไอเอสไอเอสไอ้เป็นผู้สาวอะกะ โอ้ตะกี้รอหลายดิ
เออ
รอ
เอ้ยเสียดายเย็นตาโฟเนาะ
ไล่สดหมดเลยคลิป
คลิป
เสียดายเย็นตาโฟอยาอยาอยา
คือเลยไล่สดมันคือเค้กหลอดดี ตั้งแต่ที่แล้วนะ
11
โอ้ยเอาไม่ไปไล่สดไล่สดต้องไล่สดสดแม้มันจะมุกตลกอะไร
เอาแค่นี้ละ
เอาปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ที่มาของ
ไล่สดไล่สด
เออ
ของหนุ่มเอสก็มีสำนีแหละพี่น้อง
เดี๋ยวยังอยู่ยังอยู่
มันนี่แขกรอด
แขกรอดเอาไว้
แขกรอดจังบอกคลิปไหมเนาะ
ไล่สดไล่สด
แมน
มันพอ
เอาสำหรับคลิปนี้ เอาเบิ่งกันสำนีพี่น้อง นะเบาน้องหัวมวลกับลุงตู่กับพี่น้องอยู่น้ำกันกินข้าวกินฝากพี่ฝากน้องไว้ถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อ ผิดพลาดประการใดหรือว่า ลุงเอ็ดเว้าอิหยังบ่ถูกต้องก็ขอประทานอภัยขอบุญขอบคุณพี่น้อง FC อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ